สวัสดีครับ วันนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Repsol นะครับเป็น กึ่งสังเคราะห์นะครับ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ นะเป็นฉลากสีส้มนะครับ ถ้าเป็นสีส้มของ Repsol เนี่ยจะเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นฉลากสีฟ้าจะเป็นสังเคราะห์ร้อยนะครับ ถ้าเป็นฉลากสีแดงเนี่ยจะเป็นน้ำมันแร่นะครับ mineral นะครับ ตัวนี้จะเป็นสกูตเตอร์นะ มาตรฐาน JASO ของญี่ปุ่นเนี่ยเป็น MB นะ แล้วก็ SAE ความหนืดที่ 10W40 นะครับ นี่เห็นไหม Semi Synthetic อันนี้ 800 ml นะครับ ขวดเนี่ยมันจะเป็น 1 ลิตรนะครับ หรือ 1,000 ml แต่เขาจะตวงมาแค่ 800 เห็นไหม คือถ้าเราซื้อ 800 ก็ไม่ต้องตวงนะครับ อันนี้ผม ใช้ครั้งที่ 2 นะครับ ก็ made in Euro นะ API มาตรฐานอเมริกาเป็น SL นะ SL แล้วก็ ตัวนี้ เป็นตัวมาใหม่นะ แล้วก็สามารถแกะตรงนี้ได้นะครับ ดูโค้ดดูอะไรได้ เนาะ เขาก็จะมีภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ มีทอพอนะ เออ เห็นปะ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ น้ำมันเครื่องตัวนี้จะเป็นกรุ๊ป2บวก3นะครับ กรุ๊ป2บวก3บวก Additive นะครับ ประมาณนี้นะ ราคาแรงอยู่นะ เออ ขวดนึง ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆนะครับ ตัวนี้ระยะเปลี่ยนถ่ายที่ไม่เกิน 6,000 กิโลเมตรนะครับ ผมใส่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ 5,400 5,500 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น นะ ความลื่นเนี่ย มันจะเริ่ม drop ตอน 3,500 ครับ เท่าที่ผมใส่นะ เออ เท่าที่ผมจับความรู้สึกเนี่ย ประมาณสัก 3,500 เนี่ย น้ำมันเครื่องจะ drop ลงครับ drop จากตอนแรกอะ่ะ เออ ตอนแรกใส่ปุ๊บ รู้สึก แบบนึง พอใส่ไปสัก 3,500 มันรู้สึก drop ลง นะ แล้วก็แต่ว่ายังใช้ได้นะ ผมก็ลองใช้ต่อไปดูซิว่ามันจะ drop อีกไหม มันจะระเหยเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ทดลองตามระยะสากลนะครับ กึ่งสังเคราะห์ไม่เกิน 6,000 อย่างเงี้ย ผมก็อยาก ลองให้มันเกือบเต็ม steam อะไรอย่างเงี้ย อัตราการระเหยก็มีอยู่ประมาณสัก 10-15%นะครับ ตัวเนี้ยมีอยู่นะครับ มีอัตราการระเหยอยู่ ถ้าใครจะใส่ระยะกิโลเยอะนะครับ สัก 6,000 อย่างเงี้ย เกือบถึง 6,000 5,000 6,000 นะครับ ก็เช็คระดับน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคนสมบูรณ์ไม่เท่ากัน แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องแต่ละยี่ห้อ อัตราการระเหยไม่เท่ากันนะครับ ไอความสมบูรณ์เนี่ยมันก็ได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นท่อระบบคายเสียท่อไอเสียระบบวาล์วระบบซีลยาง ระบบแหวนกวาด ระบบลูกสูบนะครับ คือแต่ละคน ความแน่นของเครื่องยนต์ความฟิตของเครื่องยนต์มันไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าถ้าใครเอาชัวร์นะครับ สัก 2-3 พันก็เปลี่ยนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยจะตัดทอนครึ่งหนึ่งของระยะเต็มก็ได้นะครับ อย่างเช่น กึ่งสังเคราะห์ 6,000 เงี้ย คุณจะเปลี่ยนที่ 3,000 ก็ได้นะครับแล้วก็มันก็จะได้ performance เต็มสมรรถนะตลอดด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ drop ประมาณสัก 3,500 นะจากที่ใส่มา 5,000 กว่านะครับ 5,500 ประมาณนั้น อัตราความ smooth ก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลย ถือว่าก็โอเคนะ เป็นน้ำมันเครื่องที่แบบเน้นไหลเร็วนะครับ เคลือบเร็ว แล้วก็ รอบเครื่องยนต์ทำงานปกติเนี่ย ก็ถือว่า smooth นะครับ smooth ประมาณหนึ่งเลย นะ แล้วก็ อัตราการระเหยก็ 10-15% อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เช็คระดับกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ ยังไงดี การลื่นไหลการออกตัวอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็ทำได้ดีนะ แบบ มันไม่ได้รู้สึกว่า มันหนืดเกินไปนะครับ แบบออกไฟดงไฟแดงโอเคนะ แล้วก็วิ่งแช่อย่างเงี้ย ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถือว่าลื่นอยู่นะ ครับ ก็ใครอยากลองใช้ก็ลองดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ราคาอาจจะ บางทีอาจจะรู้สึกว่าสูงกว่าบางแบรนด์นะครับ คือราคาแบบ ก็เกือบสังเคราะห์ร้อยของบางแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความพึงพอใจความไว้ใจในแต่ละแบรนด์นะครับ ผมก็ใช้แล้วก็มา รีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครใช้แล้วรู้สึกไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับ สวัสดีครับ